สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่อง Alizsa Channel เย้ปรบมือ <laughs> วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวลาวกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเครื่องบินเลย ไป ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ไปกัน เดี๋ยวขึ้นไม่ทัน เดี๋ยวขึ้นไม่ทัน เอานั่งก่อนขึ้นเครื่อง นี่ไงเครื่องเรา ทำไมกระจกมันใหญ่อย่างเงี้ยไม่เหมือนเครื่องจริงไปไปดีกว่า ไม่เป็นไรเถอะขับรถสว่าง ตอนนี้เรากำลังรอขึ้นเครื่องค่ะ
ติดให้ติดลำแดงด้วย
มันช้าแต่เลยมันกลับมา
เออ
อันนี้มันลงอ่ะไม่เอา เออนู่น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 น้องขอนั่งตรงนี้นะแล้วก็แบบกางแขน
บินส่วนตัว ดี
เร็วเร็วรีบถ่าย เออโอเคทันแล้ว มาทันกัน
เอามาซักมาหลัง
ใช่ ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องแล้วนะคะโอ้โหดูสิ ก้อนเมฆคือแบบน่ากินมาก นี่เป็นไง ทุกคนตอนนี้เราถึงช่องแม็กแล้วนะคะก็คือเพิ่งตื่นสดๆร้อนๆเลยแล้วก็เข้าไปเจอกันที่ฝั่งลาวกันเลยเราไปทำงานก่อนทำงานอะไรก็ไปทำตามที่เขาบอกกันเลย No เดี๋ยวเราก็จะได้ไปแล้วเราต้องรอก่อน เราอยู่ใต้ดิน ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปแค่น้ำตกตาดฟางกันนะคะ ตอนนี้เราก็แวะเติมน้ำมันกันก่อน <laughs> ดูปั๊มน้ำมันที่นี่ บ้านคนตรงนี้เลย แล้วก็พอเสร็จแล้วเขาก็ออกมาเติมน้ำมันให้เราอะไรอย่างงี้ คนคะนี่คือทางไปของเราอ่าต้องเดินแทนที่จะได้นั่งรถนะเพราะก่อนลื่นมากเลย นี่คือทางโอ้ยเกือบลื่นเลย นี่อ้า อ้าช่วยด้ ย แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังพยายาม โอเค เราจะพยายามเดินไป ถึงแม้มันจะเดินไม่ได้ก็ตาม โอ๊ย <coughs> เดินยากกว่าขับรถอีกไหมนี่ อ้าว โอ้ ตายเถอะ เกือบไปแล้ว เราควรจะใส่รองเท้าบูทมานะแต่เราไม่นึกว่ามันจะเจออะไรแบบนี้ได้ อ้าว มันต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยเดี๋ยวตัดไปตอนถึงแล้วกันจะทรายดูดเข้าเลยทุกคนอ้าว อ้าว อ้าว ดู ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อตั๋วกัน ไม่บอกเลยว่ามาที่ไหน เขาเรียกว่าอะไร
น้ำตก
เอาน้ำตกตาดฟานแต่ว่ามันมีเซอร์ไพรส์คือเราจะมาเล่น zipline กันนะคะเราก็ต้องไปซื้อตั๋วกันก่อน
โบกมือ โบกมือได้ ยิ้ม
ไม่ยิ้มเลย
ไปเลยครับ ไปกางแขน
ถึงรังแกน้องก็
แกล้งน้อง
ไป trekking กัน
บอกแล้ว ว่าไม่ตาย ไม่น่าซื้อเครื่องมาก่อนเลย
<laughs> เอาเลย
ตอนนี้เราเดินป่าเลยไหม
เดินไปไหน
เดินไปไหนไม่รู้
เดินไป เดินไปสลิงเส้นสุดท้าย โอ้ ไปเลย
พักก็เหนื่อย ถ้าน้องไม่พักสตาฟก็ไม่พักใช่ไหม ใช่
<laughs>
เราก็ไม่พักไง
อันนี้มีวิว
โอ้เหนื่อย
มีจุด
พักก่อน
จุดพักจุดพัก จุดชมวิว นี่ไงจุดพัก
ไปถ่ายรูปก่อน
ตันตัน
คือสัตว์ไทยนี่แหละ
อู้ อู้ อืม อ้า
ก่อนคือของกินที่ได้ราคาย่อยหน่อย
ได้สิ
หลังจากที่เราไปได้ zipline มานะคะ ทุกคนแล้วก็มาอยู่ที่น้ำตกตาดเยื่องนะคะ เราไปชมวิวดีกว่า เข้าไปข้างในกัน ถึงแล้วค่ะทุกคนต้องไปตรงนู้นนู่น ไป ความพยายามของเรา ตอนนี้เราอยู่ที่ไชน่า เออเหมือนเมืองจีนดีนะ เนี่ยเมืองจีนที่เขาต้องเดินลัดภูเขา
ไปเดี๋ยวป้าถ่ายให้ลูกไปเลยเดี๋ยวป้าถ่ายให้เลยไปเลย
โอ้โหเปียก นี่คือน้ำที่เขาเรียกว่าน้ำธรรมชาติ
เดินต่อเดินต่อ
หล่นลงมาเลยอ่ะ โอ้
ว้าว
ไม่
Amazing
โอ้เหลือต้องไปยืนตรงนู้น ยังไม่จบยังไม่ถึงที่สุด
ไม่จบ
ยังไม่ถึงที่สุด
ไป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 ฮะ
เออ ยังไม่ถึงที่สุดก็ต้องไปให้สุด และอยู่ที่จุดหมาย ไป เกือบ เกือบได้นอนไปนอนคุยกับรากมะม่วงกัน
เอาคุยหน่อยคุยหน่อย
ลมแรงมากเลยอะพายุเฮอริเคนเข้าแน่
โทรศัพท์กันน้ำไหมเนี่ย
อันนี้น้ำตก อันนี้น้ำตกน้ำตกนะไม่ใช่
ไม่ใช่ฝนตก
ไม่ใช่ฝนตกนี่น้ำตก
<laughs>
มันยังมีตรงข้างล่างอีกเหรอ
แล้วพอแล้ว เอาไปกันเดี๋ยวน้ำโทรศัพท์เปียกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์พังไปกันเถอะ ตอนนี้เรามาถึงสวนกาแฟแล้วนะคะ ทุกคนดู นี่คือต้นกาแฟนะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เม็ดกาแฟนะคะ เป็นอย่างนี้ เด็ดได้ไหม <laughs> ไม่รู้ นี่เม็ดกาแฟ เราจะเก็บนะคะ แล้วก็ไปตาก แล้วก็จะได้กลายเป็นเม็ดกาแฟที่พวกเราเห็นกัน แต่ว่า นี่ก่อนที่จะเป็นเม็ดกาแฟเป็นอย่างนี้ก่อนนะ <laughs> เป็นพวงเลย <laughs> ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย โอ๊ย เฮ้ยกาแฟกาแฟสีม่วง
เอก็ได้จ้าเอ
เก็บแล้ว
Alizsa จะ Alizsa เจ
เก็บแล้วท่านนี่แหละเออเก็บเด้ เด้ฉันกระดกอยู่นี่ กกเข่า กกมันขึ้นไหมดก เข้าป่าจะเสียวทั้งตัวนะ นี่นี่นี่ดกดก ดูต้นนู้นดก เอากระตาเอา เล็บ อ่ะ มันมันชวนเข่ามันชวนเข่า เก็บทั้งหมดเลย โอ้ยเจ็บ อ้าวยุงกัดแล้ว เขาเก็บแล้วมาชุกนี่ พี่แล้วมันดกอยู่สิ มันสีแดงมากเลย มันต้องเลือกแบบไหนอะเวลาเก็บต้องเอาสีแดงหรือว่าสีอะไรสีแดง หรือว่าสีม่วงเมื่อกี้เห็นสีม่วงด้วย กาแฟรสอะไรไม่รู้ เอ๊ะ อันนี้เราเก็บกาแฟในสวนกาแฟแตก <laughs> กาแฟแตกใส่มือ ไปไปหาเก็บต้นต่อไปกันเลย อันนี้เราเก็บได้เยอะแล้วนะคะ แต่เราก็จะเอาไปตากกัน ตรงที่เขาตากกันเยอะๆนะคะนี่ ลูกแดงๆ นี่ ไป เอาไปตากกัน โอ๊ย <laughs> หาทางออกไม่เจอ เหมือนเขาวงกตเลย
มันหนึ่งเม็ด
นี่ที่เขานำมาตากนะคะ แล้วก็เก็บไว้ มันก็จะเป็นเม็ดสีขาว แล้วเขาก็จะเอาไปปลูกอีกรอบหนึ่งใช่ไหม เพราะว่าให้มันเป็นเม็ด
เอาไปบด
สีดำไม่ แล้วมันยังไม่เป็นสีดำ
เอาไปบดไหม ต้องเอาไปบด
นี่
ไปตากตากแล้วก็คั่ว
ใช่ ตากแล้วก็คั่ว หอมนะ อืมไปเราไปกันต่อเลย อันนี้เราจะกลับไปปลูกที่ไทยไม่รู้มันจะขึ้นไหม
อืม
เราบอกว่าขึ้นไหม
อืม
ขึ้นแหละ
นู่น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 เขาเรียกอะไรแบบนี้ นี่ขายดีนะ
เครื่องบดเหรอ
เครื่องบดอ๋อมันบดเปลือกใช่ไหม
อ่าบดเปลือกออก
เอาเปลือกมันออก ถ่ายดีๆดิ
อ๋อ
ถ่ายเห็นเครื่องด้วยให้เห็นเครื่อง อ่านี่เป็นเครื่องบดเปลือกอันนี้คือเปลือก
นี่นี่จะบดแล้วอยู่กระสอบหันโตอันนั้นเด้
เปลือกมันเป็นเป็นสีดำๆ
โตบ่ทันได้ไปละ
อ่าอันนี้คือเปลือกล้วนๆเลยนะ
เนี่ยเปลือกสีดำๆนะคะ แล้วก็นี่โห
อ๋อทำปุ๋ย
เยอะมากอะไม่เคยเห็นกาแฟเยอะขนาดนี้มาก่อน
อ่า อันนี้ต้นอะไร
มังกรบ่
แก้วมังกรอ๋อแก้วมังกรี่
มังกรเออแก้วมังกรน ต้นอะโวคาโดอันนี้
อะโวคาโดโหตัวใหญ่มาก ไม่มีลูกไม่มีลูก <laughs> ไม่เขาคลุมแล้วเพราะว่าฝนฝนมาเขาจะคลุม
ตก
สบาย